ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อพบเจอพบกันกับช่องพาไปกินครับ มื้อนี้พามากินข้าวเช้าครับ ข้าวเช้าอยู่บ้าน บ่ได้ไปทำงานครับ เนื่องจาก <laughs> ขี้คร้านครับ <laughs> เนื่องจากขี้คร้านไปทำงานก็เลยอยู่บ้าน โอ้ ไปบอกเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะ <laughs> ข้าวเช้ามื้อนี้ก็ได้นี่ครับ ปิ้งตูดไก่ ไม้ละ 10 บาท ซื้อมาสองไม้ 20 บาทพอดี กินหลายบ่ได้ คร้านไปหาเงินก็กินน้อยๆ ครับ <laughs> มากินข้าวเช้าครับ พาไปกินครับ กินแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนี่ล่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บนั่นเก็บนี่ กวาดนั่นกวาดนี่ ค่ำคือกัน อยากบ่ได้เงิน ขี้คร้านหาก็ประหยัดครับ ผู้ใดหาเงินเก่งก็ใช้หลายก็บ่ผิด คันบ่แฮ่งคร้านหาแฮ่งใช้หลาย มันก็สิบ่เหลือครับ คือผมนี่ล่ะ <laughs> มาครับ มากินข้าวเช้านำกันครับ ปิ้งดากไก่ ดากนี่มีแต่ดาก ไม้นี่มีแต่ดากใหญ่ๆ โอ้ย กินส่ำนี้ก็พอครับ ตักข้าวหลายๆ เหมือนเดิมมันจั่งอิ่ม พริกสี่หน่วย มาครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ บัด โอ้ย หิวข้าวจนสั่น มื้อนี้หิวข้าวแต่ 7 โมงเช้าพุ้น โอ้ย แบบเผ็ด